วันนี้ก็จะมาทำละครสั้นเรื่องแม่แฟนทำเกินไปไปชมกันเลยค่ะ แม่ครับ ผมมีเรื่องอะไรจะบอกแม่ เรื่องอะไรของแกอีกล่ะ พอดีว่าแฟนผมท้องนะครับ ท้องกี่คน สองคนครับ <gasps> ฉันไม่รับมันเป็นหลานดีไหมเนี่ย แม่ครับ แต่ว่าไม่ต้องมาข้ออ้างเลยนะ แม่ครับ แม่ต้องเลี้ยงสิครับ นี่เป็นหลานแท้ๆของแม่เลยนะครับ ไปซักผ้าเลยไป นางมุก แม่ครับ อย่าเพิ่งไปใช้มุกเขาได้ไหมครับ มุกเขาเพิ่งท้องนะครับ แม่ เขาเดินไม่ค่อยไหว ผมต้องจูง ผมต้องอุ้ม นี่แก เห็นแฟนแกสำคัญกว่าแม่หรือไง ไม่ครับสำคัญทั้งสองคนนั่นแหละครับ คุณอย่าไปว่าแม่เขาเลยเดี๋ยวฉันทำให้ก็ได้ แต่คุณไม่เป็นไร ฉันทำเอง เฮ้ย ก็ได้อะ งั้นลูกเราไปกินข้าวกันเถอะครับแม่ แม่ทำไมแม่ถึงต้องทำเกินกับแฟนทำอย่างนั้นกับแฟนผมด้วยครับ และฉันทำอะไรผิด ฉันก็ทุบแกไปเลย โอ้ย เจ็บจังเลย โอ้ยโอ้ยเจ็บท้องมากเลย ต้อง พยายามไปซักตากผ้า โอ้ยเสร็จแล้วโอ้ยเจ็บจังเลยอะ ทุกคนเมื่อกี้เราขอโทษนะที่แบบลืมปิดคลิป เสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้วค่ะแม่ แกไม่ต้องเรียกฉันว่าแม่ ฉันไม่ใช่แม่แก เป็นฉันจะมานั่งทำไมเนี่ย จะมานั่งทำไม ไปนั่งด้านล่างนู่นไป ค่ะ แม่ครับ ว่าไงว่าไง ทำไมแม่ถึงต้องทำกับมุกขนาดนั้นด้วย ขนาดโซฟาของเรามันก็เก่ามากเลยนะครับแม่ และแม่ยังไม่ให้มุกนั่งอีกเหรอ มามุก เดี๋ยวพี่พาไปซื้อโซฟาใหม่ ก็ได้ค่ะ นี่คุณชอบโซฟาที่ผมซื้อให้ไหม ชอบมากๆเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ ว้ายโซฟามุกสวยมาก แม่ขอนั่งด้วยคนได้ไหมลูก ได้จ้ะแม่ เดี๋ยวนะครับแม่ ทำไมแกจะมาทำไม ผมไม่ให้แม่นั่งครับ คุณคะให้แม่เถอะคุณนั่งเถอะค่ะ ไม่ครับ ผมจะคุณไม่ต้องมาห้ามผมนะครับ แล้วคุณก็ไม่ต้องมายุ่งผมด้วย ผมไม่ให้แม่ผมนั่ง เมื่อกี้แม่ไม่ให้มุกนั่งเอง เพราะโซฟามุกเพิ่งซื้อมา โซฟามุกเพิ่งซื้อมาแม่มานั่งตรงนี้เลยครับ โซฟาสวยอะแม่อยากนั่ง ไม่ให้นั่งครับ เฮ้ยก็ได้ มีมันไม่นั่งก็ได้ วันต่อมา โอ๊ยเจ็บท้อง เฮ้ยมุกเป็นอะไร ฉันเจ็บท้อง หรือว่าคุณจะคลอดแล้วไป แม่มาด้วยสิครับ ไม่มา มันไม่ใช่หลานของฉัน ไม่เป็นไรค่ะคุณรีบไปฉันไปก่อน โอเคไปไปไปคุณนั่งรถรีบนั่งรถเลยนะ โอ้ยเจ็บท้องเจ็บ โอ้ยเจ็บ รีบไปรีบไปรีบไป โอ้ยเจ็บ ไหวไหมคุณไหวไหม ยังไหวค่ะยังไหว คุณครับคุณไม่ให้จอดรถตรงนี้นะครับพอดีว่าเมียผมกำลังจะคลอดแล้วนะครับ โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บคุณรีบไปนอนก่อนโอเคไหม ได้ค่ะได้โอ้ย โอ้ยเจ็บ คุณหมอคุณหมอ ตอนนั้นคุณหมอก็ได้ทำการรักษาเธออยู่เดี๋ยวผมไปเรียกพยาบาลหมอมาให้นะ โอ้ยหมอไม่ช้ามากเลยคุณหมอไปรีบมารักษาเมียผมก่อนโอเคโอเคโอเคเมียแกอยู่ไหน อยู่ในห้อง2ครับ โอเคโอเค กี่คนเนี่ยลูก ของเมียนายกี่คน2คนครับโอเคโอเคเดี๋ยว จะทำการผ่าตัดให้ฉันกำลังจะทำแล้วนะนายออกไปรอข้างนอกก่อนขอบคุณครับ อยากเป็นอะไรไปนะมุก เชิญเข้ามาได้เลยครับ เข้ามาได้ ลูกของคุณปลอดภัยดีครับเอาแฟนของคุณนะครับไปที่ห้องนอนเลยนะครับห้องพักเลยครับ ไปคุณไหวยังไหวไหม ไหวค่ะไหวงั้นเดี๋ยวผมอุ้มละกัน ลูกของฉันล่ะคะลูกของคุณกำลังอยู่ในห้องนี้แหละฉันขอดูหน้าลูกก่อนได้ไหมคะได้ได้ได้
Yeah.
โหคุณลูกของฉันน่ารักมากๆเลย ใช่คุณไปนอนพักก่อนเถอะนะได้ค่ะ คุณถ้างั้นผมกลับก่อนนะ ค่ะเดี๋ยวผมพาแม่ผมมาเยี่ยม ได้ค่ะ ฉันต้องไปจัดการแม่ของฉันให้ได้ แม่ของฉันพูดเกินกับแฟน แม่ของฉันอะ พูดกับแฟนของฉันเกินไป ฉันต้องรีบไปจัดการเดี๋ยวนี้เลยแหละ ถ้าฉันไม่ไปจัดการนะแม่ของฉันคงทำต่อไปเรื่อยๆแน่นอนเลย แม่ครับแม่แม่ ว่าไงล่ะ ไปเยี่ยมหลานกันเถอะครับ ไม่ฉันไม่ใช่หลานฉันฉันไม่ไปเยี่ยม แม่ครับ ไปเยี่ยมหลานกันครับ ก็ได้อะ แต่ก่อนที่ผมจะพาแม่ไปเยี่ยมหลาน แม่อย่าทำนิสัยก้าวร้าวบ้าๆอย่างนี้กันนะครับ ผมไม่ชอบ ถ้าแม่ขืนทำอย่างนี้อีกนะครับ ผมกับแม่ตัดขาดเป็นแม่ลูกกัน ไม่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 ฉันจะไม่ตัดขาดกับแกเป็นแม่ลูก พวกฉันเป็นแม่กัน ไปกันครับ นี่ก็อยากนับถือว่ามันเป็น หลานชายต้อง ผู้หญิงผู้ชาย ผู้ชายครับ อยากรู้ก็ไปดูเองไม่ต้องมาถามผมหรอกครับ ผู้ชายไง ก็รู้แล้วนี่ครับ แม่ก็รู้แล้วนี่ครับ จะมาบอกผมทำไม ผมก็รู้ตั้งนานแล้วแหละ จอดให้มันเป็นที่หน่อยดิ ก็ผมกำลังจะจอดให้เป็นที่อยู่เนี่ยครับแม่ ตามองอะไรถึงมองไม่เห็นนะครับ นี่แกอย่ามา มาเยี่ยมใครครับ เยี่ยมใครคะพอดีว่าผมนะครับมาเยี่ยมคนท้องอะครับอ๋อห้อง017ใช่ไหมคะใช่ครับนั่นคือแฟนผมเองครับ โอเคครับไปได้เลยค่ะ